สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปครับผม นี่เป็นงัวลูกผสมบีทมาสเตอร์ครับ อายุประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกับแหม น่าจะประมาณสิบกว่าวัน ช่วงเจ้าผมตัดหญ้าแพงโกลาให้กินแล้วครับ แล้วก็กินเพียงแห้งไปแล้วตัว พอตกเย็นตกแมลงมา ก่อนจะเอาเข้าคอกครับ ผมปล่อยงัวใหญ่เล็ม มันก็เล็มเหมือนกับงัวใหญ่นะ นี่เป็นงัวแค่เดือนปลายครับ เป็นงัวที่กินจุครับ กินจุกินได้ หมูมันกินมันก็กินครับ แล้วก็เคี้ยวเอื้องดี พอนอนปุ๊บมันก็จะเคี้ยวเอื้องเลย จะบ่เหมือนงัวใหญ่หมูนี่ครับ เป็นงัวที่กินดีขนาดเลย นี่กินเล็มกินใบไผ่ครับ บ่เลือกนะ หมูมันกินอย่างมันก็กินครับ ข้าวเปลือกก็กิน ข้าวเปลือกกลางตรง ลงไปลักกินครับ ลักกินข้าวเปลือก ใบไผ่ใบหญ้าอย่างกินหมดครับ เขี้ยวมัน เขี้ยวมันจะซี่ใหญ่กว่างัวบามันแล้วก็งัวชาโลเล่ครับ จะบ่ค่อยชอบ ตอนเราป้อนหญ้าจะชอบกินคนเดียวมากกว่า แต่ตัดหญ้าให้กินนี่ก็กินดีอยู่ครับ กินเสร็จก็นอน มันเดินเล็มกันสักน้อยหนึ่งครับ เพราะว่าหลายวันแล้วไม่ได้เดินเล็มเลย กินเสร็จพักกินเพียงแห้งแล้วก็เข้าคอกตอนแมลงเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นการตัดต้นไผ่ครับ แล้วก็ให้งัวกินใบมัน ในช่วงหน้าแล้งครับ ก่อนเข้าหน้าแล้ง นี่งัวสองตัวนี้ก็จะเป็นงัวที่มี เลือดยุโรป สูงน้อยครับ ในคอก มีแค่สองตัวครับ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นลูกผสมบรามันครับ ส่วนใหญ่ แต่บ่มีหูยาวครับ หูยาวแบบเลือดสูงๆนี่บ่มี เป็นลูกผสมบรามันครับ ส่วนแองกัสแบงกัสผมก็ คงบ่ซื้อเข้ามาครับ แต่อาจจะผสมครับ อาจจะผสมเอา เอาน้ำเชื่อมมาผสมเอาครับ ใส่ตัวแม่ที่อยู่ในคอกนี่แหละ เพราะว่ามันยังมี งัวแม่สาวสองตัวครับ ให้เราได้เลือกผสม อย่างวันดีก็จะเป็นงัวเลือดเจ็ดสิบห้า อันนี้สามารถ ผสมข้ามไปทางแองกัสแบงกัสวากิวนี่ก็จะได้ลูกที่มีคุณภาพละ ส่วนตัวนี้เลือดอาจจะเลือดประมาณอาจจะน้อยครับ อาจจะใส่บามันเข้าไปก่อน ใส่ วิบัตเตอร์ชาโลเล่เข้าไปได้ครับ ส่วนตัวนี้นี่ก็อนาคตครับแหมปีสองปีพุ่นละ แล้วก็จะเหลือตัวแม่มันแหม ตัวแม่มันยังมีอยู่ ตอนนี้ก็รอทำเขายานมครับ ตัวน้อยๆนี่ ที่เหลือก็จะเป็นตัวปู้ครับสามตัว แถวนี้มังกรอุกครับ ตอนหน้าฝน ตอนนี้เริ่มเป่งละ งัวย่ำ ควายย่ำไป กินตัวเล็มตัวไป เอาไว้ แก้เครียดครับ ไว้ปล่อยมันเล็มแก้เครียด จริงๆหญ้ามันก็บ่ค่อยมีอย่างนักครับ เดี๋ยวค่ำๆสักหน่อยก็จะไปเก็บหญ้าที่ตัด ฟางไว้บนบนครับ ในแปลงบน เป็นหญ้าแพงโกลา ใส่รถเข็นมาให้ควายครับ ช่วงนี้นี่ เริ่มจะมีหินนะ ช่วงก่อนจะค่ำก่อนจะแลงนี่ จะมีหินนักครับ หินมันจะอาศัยอยู่ตามเก้าไม้หมู่นี่แหละ อะหยัง ฮะ ค้อนมาหยัง เอาไปหยัง ไปหู้ว่ะ คนเฒ่าเสาะหาไม้ค้อนครับ จักตอกมัดเข้า น่าจะคิดถึงแม่ครับ อยากกินนมละ เดี๋ยวเราจะเด็ดใบไผ่ให้มัน นี่นะ ใบไผ่แข็งๆนี่แหละ เป็นมดหน่อยนึง นะ เอานี่หลอกมัน พอมันจะกินได้ก็ ฮะ เดี๋ยว นี่ สันเนาะ เดี๋ยว อืม นี่เร็ว พอมันกินก่อน นี่ครับ นี่ กินหมดนะ หญ้าต้นใหญ่ๆ หญ้าเนเปีย กินใบได้หมดครับ หญ้าเนเปียนี่ใบมันจะคม แต่มันก็กินหมดนะ ต้องรอตอนมันสักสี่ห้าเดือนครับ มันน่าจะกินจุกว่านี้ กินจุกินดุครับ แล้วกินไปนี่ก็ออกนะ ออกเนื้ออยู่ ต้องพอตั้งข้างครับ จะหั่นทรงมัน ก้นมันยื่นครับ จีนครับ จีนสัน แต่ก็ยังวัดยังไม่ได้เตือน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นงัวที่เลี้ยงนมอยู่ กินนมอยู่ แต่เรื่องกินหญ้านี่ถือว่าดีครับ กินหญ้าดี ไอ้หมูนี่จะเน้นเดิน อันนี้ก็เป็นงัวพยาธิครับ อาจจะต้องฉีดไอโวมิก ผมกลัวมันเป็นพยาธิใบไม้ในตับ เพราะว่ามันเป็นงัวที่กินนมอยู่ แล้วมันผอม อันนี้ผิดสังเกต ทายาไปแล้วรอบหนึ่ง แต่แล้วมันเป็นพยาธิเส้นด้ายออกมา แต่เอาชัวร์ครับ ผมกลัวมันเป็นพยาธิใบไม้ในตับ แล้วก็จะฉีดไอโวมิกให้เร็วๆนี่แหละ ฉีดก่อนก็หายก่อนอ้วนก่อนครับ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับผอมจนเหลือแต่กระดูกครับ แต่มันควรจะอ้วนกว่านี้ เพราะมันเป็นงัวที่กินนมแม่อยู่ แล้วก็กินหญ้าตัวหมูถึงวัน กินหญ้านัก เริ่มเลอะเทอะละงัวมันนี่เตียวครับมันเตียวซ่อหาของที่มันมักอย่างเดียว มันสนใจมันจะเตียวไปตึกไหน ต้องไล่ปิกแล้วครับ ไปเร็ว หน้าหนาวนี่แสบหูแสบตา อากาศมันเย็นครับ ไปเข้าไปเร็ว ไปบนเร็ว ไป ไปเร็ว ไป เร็ว ถ้าตัวหนึ่งมาตัวอื่นก็จะตัวครับไปเร็ว ไป งัวนี่มันต้องการตัวเปิดถ้ามีตัวเปิดตัวอื่นก็ตัวไปเร็ว ไป ไปเร็ว ตอนปล่อยออกไปแต่ๆก็บ่ค่อยเล็มกัน พอเริ่มก่อนจะเข้าคอกนี่จะเล็มดีครับกินหญ้าดี ไม่ต้องไล่มันเลย มันจะเล็มยำหัวของมันไป ไปมันไปเร็ว ไป ไป ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องเอางัวเข้าคอกแล้วครับ เพราะมันก็กินนักละ เสมอหลังเลยวันนี้ เพราะมันกินหญ้าดีแล้วก็บ่มีตัวอื่นรู้ครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม จัดการงัววันนี้กัน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ